คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการแถลงข่าวด่วนมาจากกระทรวงการต่างประเทศช่วยบอกต่อแจ้งต่อกันด้วยนะครับหลังจากที่พูดกันตลอดทั้งคืนว่าไทยกับ กัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยนะครับจะเจรจาพูดคุยกันหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ลงมากดดันนะครับให้ทำการหยุดยิงพูดคุยโดยไม่มีเงื่อนไขไม่เช่นนั้นจะส่งผลกระทบต่อการเจรจาทางด้านภาษีนะครับเข้าใจว่าน่าจะเกิดการพูดคุยกันแล้วแต่คุยกันไม่รู้เรื่องละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศแถลงเลยนะครับว่าการพูดคุยถึงการหยุดยิงนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นเพราะเขมรไม่มีความจริงใจอย่างร้ายแรงใช้คำนี้เลยนะครับยังคงโจมตียิงไทยก่อนอย่างต่อเนื่องโจมตี พื้นที่ของประชาชนพลเรือนละเมิดกฎทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาเจนีวาออตตาวากฎบัตรแห่งสหประชาชาติหรือกฎของความเป็นคนนะอันนี้ผมเติมให้เลยนะกฎแห่งความเป็นมนุษย์ไม่มีละเมิดทุกอย่างอย่างร้ายแรงนะครับก็เลยทำให้ กระทรวงการต่างประเทศส่งหนังสือประท้วงเพิ่มเติมไปยังสหประชาชาติอีก2ฉบับซึ่งเป็น2หน่วยงานในเครือข่ายนะฮะก็ประท้วงต่อไปซัดต่อไปนั่นเป็นการดำเนินการทางด้านทางการเมืองนะจุดยืนของรัฐบาลเพราะนั้นก็ยังไม่คุยอะไรกันนะครับคุยไม่ได้นะครับก็ยังคงต้องไทยก็ต้องมีความจำเป็นที่จะปกป้องตัวเองเพราะว่าเขมรพูดอย่างทำอย่างไม่มีความจริงใจไปรับปากกับโดนัลด์ทรัมป์อ่ะนะประธานาธิบดีสหรัฐก็โดนหลอกเอ้า โดนไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันแถลงการเมื่อคืนใช่ไหมมันบอกว่ามันจะหยุดยิงละนะครับที่ไหนได้แถลงตอนตี 2ตี 4มันยิงเพราะนั้นทรัมป์เองก็โดนเขมรหลอกใช่ไหมครับอเมริกาก็โดนหลอกทุกคนบนโลกใบนี้มันแม้มันจะเป็นเมืองสแกมเมอร์เป็นเมืองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้อย่างไรนะเพราะนั้นเนี่ยท่าทีคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศ ก็ดูเด็ดขาดดีนะก็ดูชัดเจนนะครับไม่หน่อมแนมเหมือนกับที่ผ่านมาละซัดไปเลยนะครับว่ามันแถลงข่าวหลอกลวงใช้ทุกวิธีการสกปรกต่างๆนานาช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อออกไปนะครับเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับประเทศไทยของเราตอนนี้ทหารก็ลุมถล่มกันอย่างหนักเลยนะครับสำหรับฐานที่มั่นของทหารเขมรเพราะว่ามันพยายามจะหาทางลงในฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่งั้นมันไม่ไปตอบรับข้อเสนอทรัมป์แบบง่ายๆแบบนั้นหรอกนะครับเพราะนั้นเนี่ยต่อให้มันจะหาทางลงแต่มันต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันก่อขึ้นในประเทศไทยของเราเสียก่อนครับ
Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ 390 บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย 10 ซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ